คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยดูหนังจีนที่มันเอามาพากย์ไทยแล้วแบบมันเป็นแนวกำลังภายในอะไรแบบนี้ไหมฮะที่แบบโอ้ต้องมีแอคเสียงการพากย์ที่แบบโอ้กูเนี่ยคือจอมยุทธ
เจ๊สีน้ำหด อดล้างตูด
นะเอาละครับวันนี้เราจะมาเอ่อเล่นจอมยุทธนะครับโดยที่เราจะไปแบบคนเดียวนะครับเราจะเล่นเป็นโหมดนินจานั่นเองนะครับเราจะไม่เป็นจอมยุทธใช่ไหมจอมยุทธได้อยู่ฝั่งจีนใช่ไหมครับแต่ว่าเอ่อนินจาอยู่ฝั่งญี่ปุ่นนะฮะเราจะเป็นนินจากันนะครับโดยที่ <laughs> เราเอ่อเราจะปีนต้นไม้นะครับแล้วก็ลองดูว่าเอ่อการเล่นครั้งนี้เราจะเป็นแชมป์หรือไม่นะครับเนาะ หวังเด้าเฉยวรยุทธ์ของเจ้าน่ะไม่มีผลกับข้าหรอกนี่ประมาณนี้ใช่ไหมนะฮะก็คือสมัยก่อนนะครับตอนผมเป็นเด็กๆเนี่ยโอ้โหหนังจีนพากย์ไทยนี่คือมันจัดเต็มเลยนะครับแบบไอ้ควายไอ้โง่แม่มึงตายอย่างเงี้ย
คนกำลังสระผมแชมพูหมักหมมเต็มหัวกลัวจะเป็นสังคัง
ช่างหัวพ่อมึงสิ
คือมันพูดได้หมดเลยนะฮะหนังภาคสมัยก่อนนะครับแต่ว่าสมัยนี้เนี่ย โอ้โหแบบ
You know you can trust me.
เหมือนไม่รู้คนจะซีเรียสไปไหนนะครับดูหนังต้องพากย์แบบสุภาพเงี้ยทีมพากย์ไทยก็เลยเอ่อเรียกได้ว่าแบบ drop ลงไปเยอะนะฮะในเรื่องจัดเต็มนี่สรุปคือจะมาเล่นเกมหรือจะบ่นเรื่องหนังนะครับก็ สำหรับวันนี้เอ่อในการเล่นคนเดียวเนี่ยผมคิดว่า
Let me be your blade.
ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งเก่งเก่งมากนะครับเกือบจะที่สุดละมั้งไอโยโตฮิเมะเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติเราหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นอยู่นะครับแล้วเราโดนลุมเนี่ยผมว่าตัวนี้เจ๋ง
Now that we're partners,
นะฮะ อย่าหันข้าง เยอะ
what's yours is mine, right?
อื มคือแบบมันเนียนมากจนมันอยากลูบไล้ลมเล้าอะไรเงี้ย <laughs> รู้จักไหมลูบไล้ลมเล้าอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้อยากลูบขนาดนั้นหรอกนะอืมฟังเสียงก็รู้แล้วเอาละครับก็สำหรับตัวละครนี้มันหนีได้ง่ายนะฮะแล้วก็เราจะเลือกเกิดในที่ที่แบบซึ่งแต่ละคนพร้อมที่จะห้ำหั่นกันทุกเมื่อทุกเวลาเอ่อตรงนี้นะฮะท่าเรือนะครับตามท่าเรือ มีเรียกรับ quest ใครพุ่งผ่านหน้ากูวะ พร้อมยังฮึโจ โอ้ยนี่ไอ้นี่มีแรงด้วย คิดว่าเก่งนะเหรอฮะเดี๋ยวใจกูไอ้น้องนี่เชิบเชิบ เอาละ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าวันนี้เราจะมาเป็นโหมดจอมยุทธแบบเต็มพิกัดนะครับเรียกได้ว่าเราจะไม่พึ่งพาคนอื่นเราจะพึ่งพาแต่ตัวเราเอง ใช้สมาธิในการเล่น แล้วก็หวังคุณผู้ชมจะดูกันอย่างสนุกนะครับใครที่ดูแล้วมึนหัวนะครับขออภัยไว้ก่อนเกมนี้มันต้องหันเมาส์หันอะไรเร็วนะครับเอาละ โอ้ตรงนี้มีหมอก
Run like rubies, dash like diamonds.
อื มลับลับในดงหญ้า ฮึบเจ้าโอ้โหเปิดให้มาเข้าเมืองกันเลยนะครับเข้ามาที่นี่ ข้ารู้นะว่าที่นี่มีคนอยู่นะอะไอพวกหนอนโสโครก เฮ้ยแต่ข้าน่ะจะยังไม่ไปฆ่าเจ้าหรอกนะข้ารู้ว่าพวกเจ้าน่ะแอบเนียนอยู่แถวนี้เนี่ยปล่อยไว้ก่อน นะแอคเซียนเหมือนเรียนมานะครับเอาละเอ่อนี่คือการเก็บของ เราต้องใจเย็นนะครับในการเก็บของเพื่อหาของดีๆแล้วก่อนที่จะไปฆ่ามัน ตรงนี้มี quest ฆ่าคนด้วยอืมดูเก็บเซดูเซ โอ้ไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอโอ้อยู่นู่นเลย Jesus ไกลไปหนุ่ม ไม่มีอะไรที่มันเจ๋งๆไหมเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราวิ่งหาก่อน เฮ้ยตอนนี้มีกองศพ
Oh, oh yes.
โอ้จี้ กอ ทอง
I like this a lot.
ใจ กูไป ไหนได้ยินเสียงแถวนี้เหรอ ฟังเสียงแป๊บ เงียบสนิท
What do we have here?
โอ้ dagger ม่วงเก็บทันที ไหนผมอยู่ไหนฮะ แสดงว่ามันวิ่งมาตรงนี้นะฮะเพราะตรงนี้โดน loot ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บดอกไม้นี้กัน ดอกไม้นี้ทำให้เราวิ่งเสียงเงียบขึ้น ผมได้ยินแล้วอยู่ทางขวามือ โอ้จี้ ไป ไปเลย อยู่ตรงนู้นแน่ๆฮึบ นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมเห็นไหม อยู่ข้างหน้านะฮะ นี่ฮึบปั๊บ ฮึบปั๊บปั๊บปั๊บ
Join the fray and I'll up your pay.
ฮึบ แทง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 จับ นี่ ฮึบโอ้โหแทงวืดเสร็จกูเลยแทงวืดเนี่ยชอบเชื่อ ฮึบ แท
Not the first, not the last.
ง <laughs> ไม่เห็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะเป็นเพราะว่าเราเปิดมาได้เกาะทองนะครับ เกาะทองนี่เปิดมาเหมือนกับว่าเราได้รางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชม นะฮะ เดี๋ยวได้รางวัลที่หนึ่ง เอ่อของรูทเรียบร้อยนะครับ ไอ้โง่นี่ตายแล้ว
Run like rubies, dash like diamonds.
<laughs> ไปต่อ นะเราต้องไปต่อ นะโอ้โหไอ้นู่นมัน ไปนู่นแล้วว่ะ
Come on.
คือไอ้คนที่เราได้ quest หมายหัวมันมันไปตรงนู้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวนะ เราจะทำการวิ่งไปซื้อของก่อน ขึ้นมาซื้อของก่อน อันนี้คือร้านค้านะครับคุณผู้ชม เราสามารถซื้อ perk ถุงใส่ jade ก่อนนะฮะ คือ jade จะทำให้เราเอ่อความสามารถได้มากขึ้น หมดตูดละ
Time to go dark.
เปรต หมดตูดเร็วมากนะครับ
The shadow thickens.
เอาละเป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชม เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้า ฮึบจอมยุทธที่ดีต้องขึ้นต้นไม้ ฮึบเชื่อ อ่าจอมยุทธที่ดีต้องขึ้นต้นไม้ จอมยุทธที่นินจาเนี่ยชักสงสัย แต่ผมบอกไว้เลยนะครับคุณผู้ชมถ้าสมมุติเราสู้มันไม่ได้นะคือการหนีเพื่อเอาชีวิตรอดในเกมนี้เป็นเรื่องปกติครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเราต้องหนีให้เก่งด้วย <laughs> ชึบ หายตัว
They'll never see me coming.
ชึบดึงโดน ฮึบ นี่แทง แทง แทงหลบ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 
Get me some spools first.
ชึบ ฮิวก่อนฮิว เริ่มต้นดีทีไรเหลวทุกทีกันเอออาวุธหล่นกูแทงเอาบัก บักแทงไม่ได้เฉยธนูหลบโอ้โหแทงกูแตกกูจะแตก มีคนมากูไปแล้วเว้ย
You can't brush beauty.
ทีม ฮึบ <laughs> จำไว้ว่ากูคือแมงสาบเว้ย
Have to look good for my foes.
ตาย ยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครเห็นกู <laughs> ไม่มีใครเห็นกู <laughs> สุขใจจริง ความสมบัติระดับแมลงสาบ
I did need a bit of a touch-up.
ไม่ตาย <laughs> จอมยุทธที่ดีคือแมลงสาบจำเอาไว้ นะ อาวุธเมื่อกี้มันแพ้พวกประเภท
Have to look good for my foes.
ดาบ ขึ้นพลัง พลังยุทธของเจ้านั้น ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว สับสับไอ้นี่ใคร สับ สับและสับ เอ
I've already put a time.
อ สับมันสับหมูเลย เอามาใช้ใหม่
It looks much better like this.
แต่ว่าไอ้เบือกเมื่อกี้มันแต่ว่าผมทำความรู้จักกับศาลเจ้าก่อนเนาะเปาวุ้นจินชอบกินไข่เตาเอาอ่างเปาชอบกินไข่เค็มนี่หวัดดีขอบใจที่ให้ของ ศาล เจ้าอะไรไม่รู้
Sturdy again. How luxurious.
กินผลไม้กัน อืม คนจริงต้องเข้าตามวง <laughs> เล่นนอกวงชึบ หวังว่าจะไม่เจออะไรแปลกๆ แบบ
And who said you can't buy health?
สองสามลุ มหนึ่ง เอาล่ะตอนนี้คือหลักๆเลยคือยาเราหมดนะครับยาหมดหมดล้างตูดคุณผู้ชม เรียกได้ว่า เราต้อง
Sturdy again. How luxurious.
หาอย่างอื่นมาสู้ ข้างหน้ามีร้านขาย ของ
Let's get a move on.
รำคาญเสียงไอ้ตัวมังกรข้างบนจังเลย อืมโอ้โหมีสีม่วงอะไรสีม่วง นั่นคืออะไร คาตานะ ของซามูไร อาจจะเป็นวิถีบูชิโดกันนะครับ <laughs> ถือคาตานะ เออตอนนี้มีคนฆ่ากันตายหมาดๆศพใครไม่รู้กลิ่นเหม็นเน่ามากซื้อเอาตังค์หมด เข้าวงแป๊บ
I did need a bit of a touch-up.
น่า แสดงว่าต้องมีคนเพิ่งฆ่ากันแถวนี้ศพถึงได้เหม็นเน่าขนาดนี้ คุณผู้ชมเห็นไหม ข้างหน้านั้นมีคน ซึ่งโอ้โหท่าทางจะโหดด้วย ท่าทางจะโหด กู ขัด
Look at that shine.
อาวุธ อืม อืมเฮ้ยผมได้ยินเสียงคน กำลังวิ่งตามเรามา แน่ๆเราจะวิ่งก่อนนะวิ่งไปตั้งหลักก่อนเอ่อมาจากทางนู้น หรือวิ่งไปทางนี้ ข้างหลังก็มีมา ชีบ
The shadow will shortly begin to spread.
เฮ้อการหนีเนี่ยไม่ได้แปลว่า ตัดใจหรือว่าขี้ขลาดแต่เป็นการตั้งหลักต่างหาก ฮึบ ตั้งหลักบนต้นไม้ มากี่ตัวมาตัวเดียวเปิดก่อนได้เปรียบ
Join the fray and I'll up your pay.
เย้ เย้ เออโอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหใครจะอยู่ก็อยู่กูไปไกลปูเชี่ยนี่โหดฮึบ คิดว่าเก่งเหรอฮะ คิดว่ามึงเก่ง
The shadow
มึงเก่งมึงเก่งไปเลยกูไปแล้วโว้ยแล้วเจอกันเมื่อชาติต้องการ
begins.
หายตัว
They'll never see me coming.
กูไม่สู้ เฮ้ย แต่กูไม่สู้ ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปดิ เกม ฮึบโอ้โห โอ้โหวิธีนินจา โอ้มันสู้กันอยู่
Have to look good for my foes.
มันสู้กันเองนั่นแหละปล่อยให้มันสู้กันเอง นั่นคือวิธีของเรา ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันเก่งมากเลยคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าหลักการของเราคือมึงจะสู้กันก็สู้กันไปเลย
Have to look good for my foes.
<laughs> กู ไม่เกี่ยว นี่แหละวิถีของลูกผู้ชายของหมดว่ะของปั๊มหมด นี่แหละฮะคือวิธีแห่งการเอาตัวรอดนะครับ เจอคนที่เก่งเนี่ย <laughs> เราต้องเพ่น เราต้องเพ่นโหไม่ได้ เมื่อกี้จำได้ว่ามีศพอยู่แถวนี้ใช่ไหม ปล่อยมันสู้กันไปนะฮะ คิดว่าเก่งคิดว่าแน่มึงสู้กันไปเลย กูจะไม่สู้กับมึง ขอบคุณมาก ถ้ามีโอกาสจะได้ละคุณ
I did need a bit of a touch.
นี่ แล้วพอมันเพียงพำนะครับพอมันเพียงพำปั๊บ เราจะเข้าไปฆ่ามัน นี่แหละวิธีของจอมยุทธ ยุทธภพทบสลึงใครเคยเล่นแม่งโยกัง <laughs> เก่ามาก เอาละ เราจะต้องทำการวางแผนนะครับในการเอาชีวิตรอด
What do we have here?
โอ้ธนู แตงกิ้ว ฮ่า ตรงนี้มี airdrop เกิดขึ้น แสดงว่า โอ้มีคน
And who said you can't buy help?
เปิดก่อนได้เปรียบเออ มามามาเพียงพำเพียงพำ กูสู้ ยิงยิง
Oh, I hit your head.
เออ
Were you using that?
เออเออ กันอะไร โอ้โย อือหือ กันอะไรของมึงเอาไอ้ตัวเดิมนี่หว่า ไอ้ตัวที่มันเก่งๆเมื่อกี้เอาไม่เก่งเออฮะ ฮะไม่เก่งว้าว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 
Not yet.
ว้าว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  ว้าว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  ให้ตายสินี่มันประมาทไปได้แม้แต่วินาที เดียวเลยนะเนี่ย
Have to look good for my foe.
ฮะจอมยุทธแห่งนี้ นี่นะฮะดูนิสัยพวกมันนะพวกมันรอให้คนสู้กันเสร็จนะแล้วมันจะเข้ามาฆ่าเราเว้ยเพราะฉะนั้นผมเลยบอกไง ว่า
Have to look good for my foe.
จอมยุทธ จริงๆเนี่ยมันต้องขี้ขลาดแบบเราเว้ยเฮ้ยกูน่ะแมลงสาบพันปีน้อง โอ้โหแม่งเนียนมาไงวะ นะอยู่ดูคุณผู้ชมเห็นไหม มีหลายคนมาก เฮ้ย มึงรู้ได้ไง
Time to go to work.
นายรู้ได้อย่างไร โอ้โหโว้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  อ่าโอ้ชิต
They'll never see me
เคน โว้โว้โว้ กูไปแล้วโว้ย โอ้ย ให้ตายเหอะ จะจะตามไปอีกเหรอ จะตามไปอีกเหรอ โอ้ โอ้ยยังจะตามกูไปอีกกูขอโทษ อืม เฮ้ยมึงตามผิดคนละ มึงตามแมลงสาบที่เอาชีวิตรอดได้นานที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แห่งนี้ได้ยังไงฮะ
The shadow will soon spread.
เอ อหนีก่อนเข้าพุ่ม <laughs> หายตัว แป๊บหนึ่งนะลูก
And who said you can't help?
เฮ้ย มึง hack แบบปะเนี่ย <laughs> มึง hack ละเพื่อน โอ้ยกูปวดหัวเลยเจอกูได้ยังไง ทีมไปแล้วครับไปแล้ว จี้ หนีเสือป่าจระเข้ไปแล้วทีม ฮึบ
The shadows spread.
อย่าอย่ายิงกู อย่ายิงกู
Nuh-uh.
เชื่อเอ้ยขัด ฟี่เลย
I've already forgotten your name.
ก็ยังจะรอดไปได้อีกนกกูเนี่ยกูเก่งจังวะ โอ้โห คุณผู้ชม เราแม่งไม่เหลือเชื่ออะไรเลย ยงยาไม่เหลือบ้าไปแล้ว เรียกได้ว่าไม่มีจะแดกไม่มีจะแดกของแท้มึงตีกันไปเลยตีกันไปเลยขออนุญาต ขออนุญาต วิ่งไปรูดของฮึบ กูไปแล้วโว้ยมึงตีกันไปเลย ตีกันไปเลยโอ้ยรอดได้ยังไง สมแล้วที่เป็น แมลงสาบพันปี
Sturdy again. How luxurious.
<laughs> เจมี่แมลงสาบ วู้ มึงจะมาฆ่ากันตรงกูได้ไหมเฮ้ยแล้วมันเข้ามาทำไม กูจะตายอยู่แล้วเพื่อน ใจเย็น ฮึบ
Sturdy again. How luxurious.
ว้าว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  ใครแม่งยิงอะไรมาวะ โอ้มันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวหนึ่งสอง ผมไม่รู้อะ อะไรอะไรก็ช่าง อย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยข้างหลัง ฮึบ ว้าวว้าวว้าวใจเย็น ว้าวว้าว ฮึบ วับ เพื่อนเพื่อนเพื่อน กูไม่รู้ ยิงกัน ยิงกันทำไมยิงกันทำไม <laughs> ขอไปก่อนเว้ย ไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ย มึงจะเพิ่งมาสู้กูได้ไหม <laughs> กูไม่พร้อม กูไม่พร้อมโว้ย ชึบ เฮ้ย
And who said you can't buy health?
เชี่ยผู้ชมผมว่า มันบ้าไปแล้ว สมรภูมินี้มันเดือดมาก อืมกูเห็นนะว่ามึง อืมหลงต้นไม้ไปดิ เดี๋ยวซ่อมซ่อม
<laughs> With this rubbish, you jest.
ข้างล่างมีศพ โอเค ข้างล่างนี้มีศพ ผมจะต้อง โดของ การโดคือจิตวิญญาณเอามาให้หมดของพวกมึงเนี่ย ขอบใจ เฮ้ย มึงรอดไปได้ไง อืม อืออือ
The shadow
อือ
begins to spread.
เออเออ
No more valuable dead.
ตายไปอีกหนึ่ง โอ้โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ลบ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 
Have to look good for my foes.
เราจะขึ้นต้นไม้นะแต่นี้แม่งวุ่นวายเกิน วุ่นวายเกินไป ขออนุญาตเนียน นะครับ
And who said you can't buy health?
ขออนุญาตเนียนนะครับโอเคตอนนี้เรา กระเป๋าเรามีน้อยมากคุณผู้ชม
The shadow thickens.
แล้วก็แต่ละคนเนี่ย มึงจะเนียนบนต้นไม้อีกนานไหมฮะราชาแมลงสาบบนต้นไม้มีแค่กูคนเดียวเท่านั้นโว้ยเฮ้ยลงไปไกลๆกูอยู่ได้คนเดียว เออนั่นแหละไปทะเลาะกัน <laughs> ไล่ควายไปเจอควายอืมไปไหนก็ไป เดี๋ยวนะฮะเราขออนุญาตขัด
Look at that shine.
ขัดก่อน <laughs> ขัด ชืบตรงนี้มีศพนะ โอ้ยมีของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะ เอออุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ว้าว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  ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Sturdy again. How luxurious.
คือเรา ยาฮิวเราหมดนะฮะแล้วขวามือนี่ก็เป็นอะไรที่เยอะมาก นะครับ
Ready for everything.
คือ กูขอ แบบ
Well, maybe not everything.
โอ้ย airdrop เกิดตรงนี้ด้วย airdrop จ๋ามีอะไรอยู่ โอ้ swarm ฮึบฮึบขอเฮ้ยกูจะรู้ยาแป๊บหนึ่งกูจะรู้ยามึงรู้จักคำว่าขออีฟไหมอีฟอะเอามือไขว้กันอีฟแป๊บขอแป๊บโอ้เชิดยิงไม่พักไม่หย่อนเลยเว้ยโอ้โหยิงจังเลย
Have to look good for my foes.
คุณผู้ชมว่ามันอยู่ตรงไหนวะผมว่ามันอยู่ยอดต้นนั้นคือประเด็นเลยคือเอ่ออันนี้กูโอ้เห็นละมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวนะเก็บของแป๊บทิ้งโว้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งได้ไหมมึงจะยิงอะไรนักหนาวะฮะไอ้เชี่ย ดิ
And who said you can't buy help?
คุณผู้ชมเห็นปะเดี๋ยวนะเรามีบาซูก้าเรามีบาซูก้า
The shadow will shortly begin to spread.
เออโดนมั่งสิวะไปฆ่ากันเองเลยนะกูขออนุญาตหิวหิวดิเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นกูไม่อยากสู้กูไม่มียา
They'll never see me
หนีดีกว่าหนีเออ
You can't rush beauty.
เฮ้ยเอาแล้วมึงไม่ขึ้นไปละเฮ้ยนี่โหขึ้นขึ้นหิวก่อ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 น
Sturdy again. How luxurious.
<laughs> มึงไปตีกันเลยกูปีนต้นไม้จนกูไม่ใช่แมงสาบละกูอัพเลเวลเป็น จักรจัน
I did need a bit of a touch-up.
จักรจันบนต้นไม้ลิงดิงไม่มีใครใช่ไหมนั่นแหละคือสิ่งที่ควรจะเป็นเฮ้ย <laughs> ป้าอุ้ย
Sturdy again.
อุ้ย
How luxurious.
คือผมไม่เหลือแบบการซ่อมอาวุธแล้วอะคุณผู้ชมเข้าใจป่ะมันเหลือพวกมันห้าตัวเชยสันดานหมา <laughs> สันดานหมาสันดานหมาเอ้ยเรื่องนี้เปล่าวะเฮ้ยอย่ามาฆ่ากูดิกูไม่อยากยุ่งกับคนอื่นโว้ยใครใครสอง
Precision is a thief's best tool.
<laughs> มึง ลงไปเลยชาร์จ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 
Precision is a thief's best tool.
ดีฆ่ากันไปดี เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันหลอยมันหลอย ขึ้นก่อน ฮึบมันเหลือสามคนอีกตัวนึงมันหลอยเพื่อน ลุมมันก่อน
Sturdy again. How luxurious.
เออนั่นแหละ ลุมมันก่อน อย่ามายุ่งกับกู
The shadow will soon spread.
ไอ้บ้านี่โอ้โอ้โอ้ของของของ เออของของของ
It looks much better like this.
อันนี้อยู่ข้างบน สุด โว้ยมึงยิงมาเยอะกว่า
Have to look good for my foe.
บ้าเอ้ยอย่าเพิ่งมาทำอะไรกู
The shadow spreads.
อย่าเพิ่งมาทำอะไรกู
They'll never see me coming.
ฮึบ ฮึบ
And who said you can't buy help?
กูไม่รู้ เรื่องโว้ยกูหิวมึงไปทะเลาะกันก่อนได้ไหม มันเหลือสามคนใครทะเลาะกันก่อนคนนั้นตายคุณผู้ชมเข้าใจป่ะ
Have to look good for my foes.
เพราะนั้นเราจะไม่ยุ่ง เออนั่นแหละ นั่นแหละทำอย่างนั้นแหละถูกต้อง นั่นแหละนั่นแหละถือว่าไม่มีกู เออยิงกันไปเลย ดีมาก เอาไอ้นั่นตายไปแล้ว ฮึบ ฮึบ เฮ้ยบ้า อือ ฮึบ เออว้าว กูชนะกูชนะ ว้า
Life hasn't been easy for me.
ว แย่
I deserve victory and everything else I want.
นี่สิว่าวิถีจอมยุทธ นี่สิว่า โอ้ยไอ้กูได้อัดไว้ไหมเนี่ย กูได้อัดไว้ไหมเนี่ยอัดโอ้ แม่ง เกมอะไรวะเนี่ย โอ้โห ทำไปได้ โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมดู ทำ damage เป็นหมื่นหกฆ่าไปหกคนอยู่ได้ยังไงวะ บ้าบอคนละข้างข้างฝาโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกมนาราก้าเบดพอยต์นะครับสำหรับการมาโซโล่วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เสียเวลาเข้ามารับชมนะครับ ใครจะดีก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับไว้เอ่อมีโอกาสหน้าเดี๋ยวจะเข้ามาลองเล่นกันอีกนะครับไม่คิดว่าวันนี้จะมีชีวิตรอดและได้แชมป์ไหมคุณผู้ชมดูนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายจ้ารักทุกคนเช่นเดิมนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ